กินวอเตอร์เมลอนนะคะไปดูชิมนะคะ
โอเคค่ะ อร่อยไหม
อืม
ยัมมี่ อร่อยไหม
อร่อย
อะไรเอ่ยไหนไหนไหนให้ดิดาดูหน่อยไหนไหนไหนอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย นี่นะครับเป็น ลูกอมแตงโมนะอร่อยมากค่ะคือ เหมือน อร่อยไหม อร่อยนะ อืมยัมมี่ยัมมี่ ชื่ออะไรชื่ออะไร
สบิน
ซีบีน บ๊ายบายก่อน วันนี้เราขอจบคลิปแค่นี้นะคะ
บายบาย
อย่าลืมกด subscribe กดติด กด subscribe แชร์ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเลย
บายบาย
โอเค